สวัสดีทุกท่านด้วยครับถ้ากำลังชมเกม Warframe ครับ ในวันนี้ครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบพื้นฐานของตัวเกม Warframe นั่นเองนะครับนะ ก็ในวันนี้ครับเราจะอยู่กับคลิปไกด์เรื่องของ Mastery Rank หรือ Level ภายในเกมของตัว Warframe นั่นเองครับนะ ก็ขอเกริ่นก่อนนะครับว่า ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับข้อมูลนะ เพราะว่าผมเองก็อัดคลิปแล้วก็เล่นเกมนี้มานานแล้วแล้วก็เล่นตามความเข้าใจของตัวเองเนาะแล้วก็มีอ่านวิกิบ้าง ก็ถ้าเกิดผมแนะนำอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยกันนะครับวันนี้ผมไม่ได้ติดตาม meta อะไรอย่างนี้นะ แต่ก็อ่ะมาเริ่มที่เข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ ก่อนอื่นครับเลเวลในเกมของเกม Warframe เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 รูปแบบหลักๆนะครับนะ อย่างแรกก็คือเลเวลของ ID ของเรา หรือคือ Mastery Rank นะครับนะจะเป็นตัวเวลาเรากด ESC เนี่ยแล้วเราสามารถเอาไป hover ได้นะครับเนี่ยเราจะมีเห็นป่ะตรงนี้จะมีเลข2อยู่นะครับ แล้วก็ตามด้วยเพชร อันนี้กรณีของผมเนาะแต่เกิดผู้เล่นใหม่เนี่ยจะเป็นแค่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับ แต่สำหรับคนที่เล่นมานานแล้วเนี่ยแล้วก็ rank สูงๆเนี่ยเขาจะมีเริ่มมีตัวเพชรละ โดยที่ Mastery Rank เกมเนี้ย จะ แบ่งออกเป็น แบบถึงแค่ 30 ครับ ก็คือตั้งแต่ 0 ผมไม่แน่ใจมี0เปล่าวะน่าจะมี 0 อยู่ 0 จนถึง30 แล้วหลังจาก 30 ขึ้นไปเนี่ยจะขึ้นว่า Legendary แล้วเป็น Legendary 1 2 3 4 อย่างผมตอนนี้คือ Legendary 2 ก็คือผมก็เล่นมานานละ แล้วก็เรียกว่าเวลตัวละครมาเยอะระดับหนึ่ง นะครับ โอเค ก็ อันนี้คือเลเวลแรกของเราครับคือเลเวล ID เนาะส่วนเลเวลที่ 2 คือจะเป็นเลเวลของพวกอาวุธนะฮะก็คือเป็นพวกอาวุธต่างๆเนี่ยก็ถ้าเปรียบเทียบเหมือนพวกเกมทั่วไปอย่างพวกสมมติอย่าง อะไร Genshin แล้วกันสมมติ Genshin เราก็จะเป็นเลเวลของตัว ID เราหรือเลเวลนักผจญภัยเนาะแล้วก็จะเป็นเลเวลของตัวละครต่างๆ หรืออาวุธต่างๆอะไรพวกนั้นอ่ะให้เราเปรียบเทียบแบบนี้เนาะ ซึ่ง สำหรับเกม Warframe นะครับ ผมจะขอพูดถึงเรื่องของเลเวลของ ID ก่อนแล้วกันเนาะเพราะมันสำคัญสุด เลเวล ID เนี่ยเราจะเก็บได้ยังไงนะฮะเกมนี้ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นเกมปกติทั่วไปเนาะคือเราลงด่านอะไรต่างๆ แล้วเราก็ได้เวลใช่ไหมแล้วเราก็ลงด่านซ้ำเรื่อยๆแล้วได้เวล ID เรื่อยๆเนาะ แต่เกมนี้ไม่ใช่นะฮะเกมนี้เราจะได้เวลจากการที่ว่า เอาจริงๆมันก็ใช่นิดนึงแหละแต่ว่ามันได้แบบลงได้ซ้ำเรื่อยๆเกมนี้หลักๆเราจะได้เวลจากการที่ว่าเราอะทำการเวลอาวุธ แล้วก็ตัวละครต่างๆนั่นเองครับให้ถึงเวลตัน แล้วก็เราถึงจะได้ EXP ที่แบบคุ้มค่าที่สุดมานั่นเองนะฮะเนี่ยเราสามารถเอาเมาส์เนี่ยไป hover ตรงนี้ได้ แล้วจะสังเกตนะว่ามันจะมี Mastery Breakdown ตรงนี้คือบอกว่าผมเนี่ยได้เก็บ EXP จากอาวุธจากตัวละครจากอะไรมาบ้างนะครับ <coughs> ก็สังเกตนะครับหลักๆเนี่ยผมจะได้เลเวลเนี่ยมาจากตัว Warframe หรือตัวละครของเราตามด้วยพวกอาวุธต่างๆนะครับจะเป็นหลักแสนหมดเลยสังเกตปะเรามีพวก companion มานิดนึงก็คือเป็นพวกสัตว์เลี้ยงของเรา นะครับ ซึ่งในส่วนของการ ในส่วนของความสำคัญของตัวของ Mastery Rank เนี่ยมันสำคัญยังไงนะฮะ อย่างแรกครับ ก็เหมือนเกมทั่วไปครับMastery Rank เนี่ยหรือ Level ID ของเราเนี่ย มันสำคัญกับการปลดล็อกคอนเทนต์ต่างๆครับ พวกเนื้อเรื่องเอยพวกระบบต่างๆภายในเกมเนี่ยก็จะอ้างอิงตามนี้ รวมถึงในเกม Warframe เนี่ยอาวุธส่วนใหญ่นะครับอาวุธส่วนใหญ่จะมีเรื่องของ rank ในการจำกัดการใช้ไว้ เพื่อที่ว่าผู้เล่นใหม่มันจะได้ไปแบบ ค้าอาวุธแบบ end game ตั้งแต่แรกนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดเรากดซื้อซื้อได้ไหมก็ได้นะ แต่ได้ว่าความอาวุธเกมนี้บางอย่างมันต้องแบบ เรียกว่าไงดีอะบางอย่างมันซื้อไม่ได้บางอย่างเป็นของ craft เงี้ยก็เลยเขาก็เลยมีตรงส่วนนี้จำกัดไว้นี่นะฮะ ซึ่ง level Mastery สำคัญเนาะสำหรับเกมนี้เอาจริงผมเอาแค่แบบ เอาเป็นว่าเล่นได้ครบทุกอย่างแล้วกันก็คือเลเวล16นะครับก็ให้ผมไปอ่านวิกิมาเนาะคือที่ rank 16เนี่ยเราสามารถใช้อาวุธได้ทุกอย่างแล้วรวมถึงปลดล็อกคอนเทนต์ได้ทุกอย่างแล้วด้วยนะแล้วหลังจากนั้นต่อให้เราเลย 16 ไปเนี่ยก็คือก็ได้เรื่อง benefit แบบเรื่องแต้มรายวันอะไรนิดหน่อยสมมุตินะฮะ เป็นแบบได้ของอะไรนิดหน่อยเพิ่มเติม ตามแบบ rank ของเราเพิ่มขึ้นไป ซึ่งมันจะไป peak ๆอีกทีคือตอน rank 30 หรือแบบพวก rank Legend 1 Legend 2 อะไรอย่างงี้ที่มันจะมีเรื่องของแบบ เพิ่ม benefit มหาศาลแล้วก็มีเรื่องของการเปิด buff ที่ว่าอยู่ในแบบตัว colony แบบพวก relay พิเศษได้นะครับ คือแบบเปิด buff คูณ buff นู้น buff นี้แบบประจำวันได้ ซึ่งผม Legend 2ก็มีbenefit ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ หรือ เรียกว่าอะไรข้อดีแล้วกันนะครับ ข้อดีของแบบผลประโยชน์ของการที่เรา rank สูงนี่นะฮะ ก็อ่ะทีนี้อย่างที่ผมบอก Mastery Rank ส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นจากการที่ว่าเราเวล Warframe กับอาวุธ แต่อย่างที่ผมบอกมันก็ยังพอมีความเหมือนกับเกมอื่นๆที่มีว่าเวลาเราลงด่านแล้วเราได้เวล ใช่ครับมันได้ แต่มันได้แค่รอบแรกที่เราลงด่านนั้นๆเห็นสังเกตไหมฮะ mission เนี้ย Steel Path mission อะไรพวกนั้นนะครับ ก็จะเป็นพวกนั้นแหละที่ได้เวลนิดหน่อย แต่คือมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นก็แค่พอระดับได้นิดหนึ่งนะฮะ แต่หลักๆก็คือไปที่ Warframe กับตัวอาวุธนะฮะ อ่ะทีนี้ เรื่อง Mastery Rank ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้เนาะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเวลอาวุธเนาะ ทีนี้ เวลอาวุธเกมนี้เวลยังไงนะครับ มันจะไม่ใช่แบบพวกเกมเหมือนพวกเกม Genshin นะที่แบบเราเอาของอาวุธมาตีบวกเนาะเกมเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธเรานะฮะการจะเวลมันได้เนี่ยเราจะต้องเอาตัวละครตัวนั้นจัด loadout ออกมาปุ๊บ แล้วเราก็ไปลงด่านนะครับลงด่านอะไรก็ได้ ขอให้เราลงด่านผ่านแล้วก็จบออกมา เราจะได้เลเวลออกมานั่นเองนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert ไว้แล้วกันเนาะลงด่านอะไรก็ได้เนี่ย สมมติผมแบบเข้าดาวโลกใช่ไหมดาวโลกแล้วเรากดลงด่านสักด่านปุ๊บ ลงด่านจบออกมาเราก็ได้เวลละ ก็จะได้ EP แล้วก็ดูว่าเวลตันเท่าไหร่ได้เวลเท่าไหร่นะ ซึ่ง อาวุธแล้วก็ตัวละครของเราเนี่ยส่วนใหญ่ เกือบทั้งหมดจะตันอยู่ที่เลเวล30นะครับเมื่อตัน30แล้วทุกคนสังเกตนะครับว่ามันจะขึ้นว่า max สังเกตนะฮะมีคำว่า max แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ตันเนาะก็จะขึ้นเป็น0แบบนี้ นะครับ อย่างผมเนี่ยจะเป็นเลข0จะมี2ตัวนะก็คือตัวพวกนี้จริงๆผมเคยเวลแล้วแต่ว่าพอดีว่ามันตันละ ผมเคยเวลตันละก็เลยไม่ได้เวลต่อมันแจกมาฟรีพอดีก็ปล่อยทิ้งไว้นะฮะอะไรงั้น แต่ว่าในส่วนของตัวละครไหนที่ว่าแบบrank 30แล้วแล้วก็จะขึ้นคำว่า max แบบนี้ฮะ ก็คือตัวเนี้ยตันละเรียบร้อย นะครับก็คือเราได้เวลจากมันครบละ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถเช็คได้จาก show profile นะฮะแล้วก็ไปที่ equipment เนาะ ตรงนี้อาจจะรายตานิดนึงเพราะมันมีเยอะมากก็ให้กดลองกดกองๆเอาแล้วก็ดูเอานะว่าแบบตัวไหนเรายังเวลไม่ครบอาวุธไหนเรายังเวลไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดูได้ตรงนี้เนาะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกส่วนใหญ่แล้วมันจะตันอยู่ที่30แต่ก็มีอาวุธบางชนิด แล้วก็รวมถึงของบางอย่างที่ตันแบบ ตันเยอะกว่านั้นก็คืออาวุธซีรีส์ที่เป็นของช่วงกลางเกมแล้วกันผมใช้คำว่ากลางเกม ซึ่งคนใหญ่ยังไม่ต้องรู้มากก็ได้แต่จะเป็นพวกซีรีส์อาวุธคูว่า นะครับจะมีคำว่าคูว่าอยู่กลางชื่อนะฮะ ชื่อสองประโยคแรกเนี่ยมันเป็นชื่อของบอสนะเป็นอาวุธเรียกว่าไปอาวุธล่าบอสแล้วกันไปล่าบอสตกมาได้แล้วก็ drop มานะฮะ ซึ่งไอของพวกนี้ไม่ต้อง craft ก็คือไปล่าบอสอย่างเดียวนะครับ ซึ่งเป็นของพวกกลางเกมแต่ถามว่ามันทุกวันนี้มัน meta ไหมก็ยังแรงอยู่แต่ถามว่าถึงกับ แรงแบบ ถือว่าแบบติด meta แบบนั้นไหมเรียกว่ายังติดอยู่แต่มันตกลงมาหน่อยนะฮะอะไรประมาณนั้นแล้วกันเนาะ ถามว่ายังมีคนใช้อยู่ไหมก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบคนเปลี่ยนไปเป็น meta ใหม่แล้วจะเป็นพวก meta อาวุธแบบแปลงร่างได้นะครับ แต่ถามว่าคูว่าก็ยังดีอยู่ไหมก็ยังดีอยู่นะครับแล้วก็มีซีรีส์นึงก็คือซีรีส์ Tenet อันนี้นะฮะซึ่งสามารถตันได้ถึงตันที่40อาวุธพวกนี้ทั้งคูว่าทั้ง Tenet เนี่ย สามารถตันเอาเลเวลเนี่ยสามารถเบรกไปได้ถึงเลเวล40ครับส่วนเงื่อนไขเดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีแล้วกันแต่บอกไว้ก่อนว่ามันสามารถตันที่40ได้นะฮะ โอเค อ่ะตามนี้นะซึ่งถามว่าเราเวลอะไรคุ้มสุดเนาะ เอาจริงนะสำหรับเริ่มต้นตอนช่วงเริ่มต้นเกมอ่ะเราอ่ะจะยังมีช่องอาวุธช่อง Warframe ที่น้อยมากนะครับ เพราะงั้นเอาจริงนะ Warframe อ่ะ เราอ่ะ ยัง craft ยากอยู่แล้วเพราะว่าวัตถุดิบต้องใช้เยอะมากแล้วก็ใช้เวลาในการ craft เยอะมากครับยกตั้งแต่คุณเติมอันนั้นก็อีกเรื่องโอเคนะ ขอแล้วเป็นการเติมผมพูดถึงแบบถ้าเล่นตัวเซฟ progress ปกติเนาะโดยที่ไม่เร่งเวลาอะไรเลยโดยที่ไม่เติมเนาะฮะ ช่วงแรกคุณจะมีช่อง Warframe กับช่องอาวุธน้อยมากแต่ช่องอาวุธจะเยอะกว่าหน่อยนะครับเพราะด้วยความที่แบบมันให้มาเยอะกว่า ซึ่งถ้าผมแนะนำเนาะแรกๆอ่ะเราเวลอาวุธอะไรเสร็จแล้วเราก็ไปหาอาวุธชิ้นใหม่เวลต่อแล้วขายอันเก่าทิ้งเลยนะเพราะอาวุธแรกๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละมัน ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ถามว่าเราจะหาอาวุธได้เพิ่มจากไหนก็มีหลายแหล่งครับแต่แหล่งที่สำคัญก็จะมี market ตรงนี้เลย แล้วเราก็ลอง search หาไปนะเอาแน่นอนนะ Warframe ก็ซื้อที่นี่ได้นะนี่สามารถซื้อได้แต่ว่าถ้าเกิดคุณเกิดหน้าครั้งแรกเนี่ยอาจจะตกใจว่าเฮ้ย มันใช้เงินแบบเงินเติมซื้อนี่อันนี้เป็นค่าเงินเติมนะอันนี้ค่าเงินปกติ มันใช้เงินเติมซื้อนี่อย่าเพิ่งตกใจครับกดเข้ามาดูได้แล้วเราสามารถกดซื้อบูปินได้ นะครับแต่แน่นอนว่าอย่างที่ผมบอก การซื้อเป็นบูปินเนี่ย เราจะต้องไปหาชิ้นส่วนของWarframe ตัวนั้นเพิ่มจากการไปลงด่านต่างๆเพิ่ม ซึ่งมันนานนะครับโดยเฉพาะสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยมันนานมาก เพราะงั้นแนะนำก็คือไปซื้อพวกอาวุธแทนดีกว่านะครับแต่ Warframe ก็ซื้อตรงนี้ได้นะเพิ่มมาเวลตอนหลังๆแบบไม่รู้จะเวลอะไรแล้วอ่ะ เนี่ยก็จะมีพวกอาวุธเริ่มต้นเนี่ยพวกนี้สามารถมาซื้อได้แต่ว่าขอบอกก่อนครับอาวุธบางอย่างก็ต้องใช้ชิ้นส่วนพิเศษนะแต่ว่าอาวุธบางอย่างก็ไม่ได้ใช้อาวุธชิ้นส่วนพิเศษอย่างสมมติผมเอาง่ายๆเลยอาวุธเริ่มต้นของทุกคนเลย MK Barton MK Full Lac MK Full Lit อะไรพวกเนี้ย พวก MK ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นอาวุธที่ดีหน่อยครับ เพราะว่ามันสามารถซื้อแล้วก็ใช้งานได้เลย สังเกตนะ purchase เป็นปกติเลยซื้อแล้วใช้งานได้เลย อาวุธพวกเนี้ยจะเป็นอาวุธที่ทำให้คุณสามารถเก็บ Mastery Rank ได้ดีมากในช่วงแรกนะครับ เพราะว่ามันซื้อปุ๊บทำได้ปั๊บเลย ส่วนอาวุธช่วงหลังๆเนี่ยมันจะต้องแบบซื้อแล้วต้องไปหาชิ้นส่วนบ้างละอะไรบ้างละแล้วมันแบบปวดหัว อย่างบอธรรมดาอย่างเงี้ยฮะเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มไปหาแบบวัตถุดิบมาเริ่ม craft แล้วเห็นไหมฮะตามนี้นะ ก็นั่นแหละครับก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้ แล้วก็จริงๆมีแหล่งอื่นๆอีกแต่เดี๋ยวจะมึน นะหลักๆก็คือมาที่ market ก่อนละกันนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการเวลเนาะ ก็ หลักๆเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกแรกแรกเกมอ่ะจะให้ช่อง Warframe กับช่องอาวุธมาน้อยมากนะฮะจริงๆเราสามารถเพิ่มจากแหล่งฟรีๆได้อย่างเช่นตรงนี้ฮะตรงนี้คือเป็น
Yo,
ในเว็บ
let's get back to
ถ้าให้ เทียบก็คือเหมือน Battle Pass มั้งประมาณนั้นแหละ แต่ว่ามันเป็น Battle Pass ที่ไม่ได้เติมนะเติมไม่ได้นะฮะต้องตัวนั่งทำ quest เอานะแล้วก็จะได้ช่อง Warframe ไอช่องอาวุธเพิ่ม2อันแล้วก็ตรงนี้ เวล14ได้ Warframe เพิ่ม1ช่อง นะครับ ตรงนี้ก็มีมูลค่าเยอะนะเพราะ1ช่อง Warframe ก็20แพทเนี่ยก็แพงอยู่ นะฮะ ก็เอาจริงถามว่าผมเนี่ยมีแพทอยู่ตรงเนี้ย400แพทเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เติมนะผมไป ตัวเกมอ่ะมันมีระบบเรื่องของการที่ว่าเราสามารถเอาของในเกมอ่ะไปแลกเปลี่ยนกับผู้อื่น แล้วผู้อื่นเขาจะให้เงินแพทมา ก็คือเงินเติมนั่นแหละมาให้เราได้ เพราะงั้นผมก็ ใช้วิธีนั้นเอาแล้วก็แลกเปลี่ยนเอา ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยสอนอีกทีในคลิปหลังๆแล้วกันนะฮะแต่ในคลิปแรกก็แนะนำมันแบบนี้ก่อน นะครับ ก็มีประมาณนั้นแหละเนาะก็หลักๆก็คือเราก็เก็บเวลอาวุธไปเนาะเอาค้าอาวุธมาได้อาวุธมาไปลงด่านลงด่านจนกว่าเวลทั้งหมดจะเต็มนะให้ถึง max ให้มันโชว์เข้ามา max ให้ได้ ไม่ต้องห่วงเวลแรก อาวุธแรกๆทั้งหมดอ่ะมันจะไม่ยังไม่มีแบบเหมือนพวกกูว่าหรอกก็คือมันถ้าเกิดตันปุ๊บก็คือเขียว max rank เลย ถ้าเกิดยังไม่ตันก็จะเป็นเลข0นะฮะถ้าเกิดอย่างสมมติเนี่ยผมเปลี่ยนปุ๊บเห็นป่ะจะเป็น R rank หรือแบบ rank 1 2 3อะไรประมาณนั้นแหละฮะ แต่ถ้าเกิดให้ผมเปลี่ยนดีๆก็ขอดูแป๊บนึงนะ ผมน่าจะยังมีอาวุธที่ยังเวลไม่ครบนะ ขอดูแป๊บ กูว่าตันหมดแล้วซะด้วย หลักๆของผมนี่น่าจะเป็นอันไหนว่าหน้านี่ไงนี่ไงเห็นปะ สมมติเนี่ยยังไม่ตันเห็นปะมันจะเขียนว่า rank 38อ่ะ แต่ถ้าเกิดของทุกคนน่ะถ้าเกิดเป็นโอ้เริ่มต้นก็จะแบบสัก10 20ในนั้นคือยังไม่เต็ม ถ้าเกิดเต็มแล้วคือเป็น max rank แล้ว ก็คืออันนี้ถือว่าถ้าวันนั้นถือว่าถึง max rank แล้วเราก็สามารถแบบจะขายทิ้งก็ได้หรือจะเก็บไว้ต่อด้วยความถูกใจก็แล้วแต่นะแต่ผมแนะนำก็ขายทิ้งไปเดี๋ยวก็ซื้อกลับมาใหม่ตอนหลังก็ได้หรือมันเอาจริงอนาคตมันก็มีอาวุธดีกว่าอยู่แล้วนะ ก็ซื้อมาแล้วก็ขายทิ้งไปก่อนในช่วงแรกเพราะว่าช่องเรามีน้อยนะฮะก็ให้วนๆแบบนั้นเอาละกัน จนกว่า จริงๆก็ประมาณสักช่วง rank แบบหลัง rank 8 rank 9นะครับจริงๆเวลมันไม่ได้ยากหรอกเพราะว่ามันด้วยความที่ว่าเวลแรกๆใช้ rank น้อยใช้ EP น้อย ก็เวลไม่กี่อย่างก็น่าจะได้เพิ่มขึ้นเยอะละ นะพอช่วงหลังเนี่ยพอเราแบบขึ้น rank เริ่มเกิน10ได้มันจะเริ่มได้แบบ เริ่มใช้อาวุธประเภทอาวุธ Prime ได้อย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นของ Prime เลยเห็นไหม Glaive Prime Revenant Prime เนี่ยพวกนี้เองก็มีเรื่องของ Mastery Rank มาล็อกฮะ ก็ถ้าเกิดเราเวลได้สูงๆแล้วก็จะทำให้เราสามารถใช้พวกนี้ได้ไม่ว่าตั้งแต่เราเติมซื้อเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกเกมนี้มันมีระบบเติมซื้ออยู่ อย่างพวกตัวละครใหม่ๆพวกตัว Prime ใหม่ๆเนาะ เขาจะมีช่วงเรียกว่าช่วงเปิดตัวตัวละครแล้วกันก็จะมี Prime Access นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อแพ็คเดียวเนี่ยเราสามารถแบบได้ตัวละครโบเทีย Prime มาเลย นะโดยที่ไม่ต้อง craft เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็แล้วแต่คนเนาะ ส่วนนี้ผมขอเรื่องเงินทองเรื่องการเติมก็แล้วแต่คนแล้วกัน นะ ก็จบไปเพียงเท่านี้กันนะสำหรับคลิปตัวของเรื่อง Mastery Rank เนาะก็ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือผมอธิบายไวเกินไปเนาะก็สามารถมาคอมเมนต์ถามกันได้นะฮะเดี๋ยวผมมาช่วยสอนได้อีกทีหนึ่งนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดใดๆตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย